สี่ สี่โลโก้กันไปเลย เออ เอาให้หนักหน่วงไปเลย
สีโลโก้
เออ มันต้องเป็นวูบวาบจริง คือปกติแล้วถ้าเราไลฟ์อยู่ด้านหน้าร้านนะไม่เป็นพี่ไม่เป็น แต่พอมาไลฟ์ในร้านนะ <laughs> เหมือนมันแสงมันวูบวาบทุกทีเลย เออ มันวูบวับวูบวับอะไรอย่างเงี้ย
ง้อเป็นไง
อะไรอ่ะ กระสอบแรก
สวยอยู่
ลูกค้าที่จะรับกระสอบนี้นะคะ พิมพ์รหัส ซี เอฟ เข้ามาทางบ้านฟ้านะคะ พี่ พี่ทำไปด้านหลังนิดนึง
ทรงสวยอะ
พิมพ์รหัส ซี เอฟ เข้ามาทางบ้านฟ้านะคะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยพี่จ๋าแป๊บนึงนะ
ทรงสวยนะ
โอเค หุยฮิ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 
อืม วาย ซี นะลูกค้าละอันนี้ วาย ซี นะ
อันนี้ วาย ซี จ้ะแม่ วายซี
ทรงสวย
สวยอ่ะ วาย ซี แม่อันนี้ วาย ซี เปิด วาย ซี ก่อน ขึ้นรหัส ซี เอฟ สำหรับกระสอบใหม่ไว้ให้นะ มาเร็วพี่ออกมาด้านนี้เร็ว ช่วยกัน
นี่
นี่ด้านหลังพี่ทำเลย
พร้อมเลย มา
เออ มาแล้ว สเวตเตอร์ฮูดเกาหลี
ไม่ ตัวใหญ่ดีตัวใหญ่ดี
ว้าย ตัวใหญ่ สเวตเตอร์ฮูดเกาหลีแม่ นี่ใส่เป็นเกเหลาแล้วเนี่ย โอ้ยตายตายตายกูพิมพ์ได้ไงเนี่ย เกาหลีนะแม่นะ อ้าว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 ลืมใส่หอหีบอีก โอ้โห เดี๋ยวขึ้นราคาพร้อมรหัส ซี เอฟ ให้นะคะ ขายยกกระสอบค่ะพี่ขา ขายยกกระสอบค่ะ
ลองติดซิป
ลูกค้าที่จะรับกระสอบนี้นะคะ เตรียมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ไว้ได้เลยนะคะ พิมพ์รหัส ซี เอฟ ผ่านทางบ้านฟ้านะคะ พี่ขา กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ รหัส ซี เอฟ กระสอบใหม่
เนี่ยไอ้นี้มันก็ไอ้นี่ไม่ใช่หรอวะแบรนด์เดียวที่ลิซ่าใส่มา แต่มันเป็นแบบเรียบๆใช่
ใช่ไงอดัมเดลาเวีย เออ
แต่มันเป็นแบบเรียบๆโลโก้อันเล็กอ่ะ
โอ้ยพี่ดำต้องลุกขึ้นมาให้ลูกค้าดูกัน
เนี่ย
อแดมมา
โลโก้อะไร อะแดมอะไรนะ
อแดมเดลาเวีย
นี่โลโก้เลยเห็นมันโลโก้เนี่ยเออะไรเนี่ย
เออ
โลโก้เล็ก
หกพันห้าร้อยบาทน้ำหนักแปดสิบกิโลค่ะพี่
ๆนี่ป้ายอยู่
หกพันห้าร้อยบาทน้ำหนักแปดสิบกิโลใครจะรับกระสอบนี้ขึ้นรหัส ซี เอฟ พร้อมกันนะคะ พิมพ์รหัส ซี เอฟ ผ่านทางบ้านฟ้าได้เลยแม่
แค่โลโก้เล็กๆเลยเนี่ยดู
ใช่ใช่อ่ะให้ดูโลโก้ด้านในอีกรอบหนึ่ง
อดัมเดลิเวีย ใช่ไหม
เอาโลโก้ด้านในอีกรอบหนึ่ง
เนี่ย
ว้ายแปดสิบโลนะแปดสิบโล
สวยนะปักเรียบๆแต่แบรนด์เนี่ย
ใช่ ว้ายสวยอ่ะ อุ้ย เท่อ่ะ กดลิงก์ผ่านทางบ้านฟ้าได้เลยนะคะใครอยากรับกระสอบนี้นะคะ ขึ้นรหัส ซี เอฟ ให้ผ่านทางบ้านฟ้านะคะพี่หา อุ้ยสวยอ่ะตัวเมื่อกี้ชอบอ่ะ
อดัมเดลิเวีย
เออ กระสอบ หกพันห้าร้อย บาทค่ะพี่
หกพันห้าร้อยบาท
ตัวนี้ วาย ซี สามสองหนึ่งค่ะป้าย วาย ซี ค่ะพรีเมียม สวยเลยอ่ะ
โอ้เพิ่งเจอไอ้นี่
ประมาณร้อยสามสิบถึงอ๋อ ประมาณร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวโดยประมาณค่ะน้ำหนักแปดสิบกิโลพี่จ๋า น้ำหนักแปดสิบกิโล
National
เออ
Geographic เนี่ยมีวูดด้วย
เออแต่แสงมันวาบจริงว่ะฝั่งพี่ดำเนี่ย อ่ะเราปิดอีกไหมมันจะวาบอีกวะ
ไม่
ไม่อ่ะ ไม่ใหญ่หนาเออมาครบเลย
หนาจริง
จริง
นี่ด้านหลัง
ปักด้วยนะ ไม่ใหญ่หนาแม่
ดูใบดูใบ นี่ใบยังอยู่ National Geographic
อ๋อ รหัส ซี เอฟ กระสอบนี้พร้อมแล้วยังคะ
เตรียมตัวนะลูกค้าเตรียมตัวพิมพ์เด้อใครไวใครได้
รหัส ซี เอฟ กระสอบนี้พร้อมแล้วยังคะกระสอบรีวิวเปิดแบบไหนพี่ได้แบบนั้นนะคะทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ เปิดแบบไหนพี่ได้แบบนั้นพี่อ่องเอาเก้าอี้มา
นี่เรียบเรียบแอดวินอีกอะ
โอ้โห แอดวินน่ะ
เรียบเรียบแอดวินอะ
แบรนด์ฉ่ำมากจ้ะ แบรนด์ฉ่ำมากจ้ะ เดี๋ยวขอชมแบรนด์นั้นใกล้ๆอีกรอบนึงนะ
นี่แอดวินแล้วก็ต่อด้วยแกร็บแกร็บแกร็บ
โอ้ ปักด้วยพี่โคตรสะอาดเลยอ่ะเออ
ดูป้ายป้าย
อย่างสวย
ซีเจ
ซีจีพี
พี
ใช่เป็นแบรนด์เกาหลีพี่ดำ นี่ดูสิ แบรนด์ปังมาก เออผ้าหนา
นี่อองยกด้านหน้าเลยก็ได้นะ ผ้าหนาดีแล้วตัวใหญ่ด้วยนะ
ใช่ผ้าหนาแล้วก็ตัวใหญ่ อ่ากระสอบมาก็ได้พี่อ๋อง
นี่
อุ้ย ลูกค้าค่ะใครอยากได้สอบนี้รีบพิมพ์รหัส ซี เอฟ เข้ามาทางบ้านฟ้านะคะ กระสอบใหม่รหัส ซี เอฟ วาย สามสองหนึ่งพี่ กระสอบใหม่รหัส ซี เอฟ วาย สามสองหนึ่งค่ะ กระสอบใหม่ วาย สามสองหนึ่งค่ะ
พูม่า
กระสอบใหม่ วาย สามสองหนึ่ง พิมพ์รหัส ซี เอฟ เว้นวรรคจำนวนได้เลยค่ะพี่ ใครอยากได้สอบใหม่นะ พิมพ์รหัส ซี เอฟ เว้นวรรคจำนวนได้เลย โอเค
นี่ขอซิป
สวยอะผ้าดีมากเลยอะ คือเดี๋ยวนี้ฮูดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรอหนาวนะ เพราะว่า
เดี๋ยวนี้มันใส่ได้นี่คู่กันเลยแชมป์แชมเปี้ยนไหมตัวนี้
ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยตัวนี้ก็แชมเปี้ยนนะลูกค้าจริงๆแล้ว
ใช่เหรอ อ๋อ แชมเปี้ยน แชมเปี้ยน เพราะลูกค้าบางคนแบบชอบเน้นใส่คลุมไง เน้นใส่คลุม เน้นใส่แบบว่า คือมันเป็นเทรนด์แฟชั่นไปแล้วอะตอนเนี้ย
แล้วก็ต่อด้วยแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่ง
แชมเปี้ยนจ้า
แชมเปี้ยนก็ตัวนึงหลายตังค์เหมือนกันนะก็ขายกัน ป้ายอยู่ครบ
น้ำหนัก แปดสิบ กิโลนะคะพี่หา น้ำหนัก แปดสิบ กิโล กระสอบนี้รหัส ซี เอฟ รอเรือ สี่เจ็ด ค่ะพี่
รอเรือสี่เจ็ด
รหัส ซี เอฟ กระสอบนี้รอเรือ สี่เจ็ด ค่ะพี่ รอเรือ สี่เจ็ด ค่ะ
มิกกี้เมาส์
รอเรือ สี่เจ็ด ค่ะ กระสอบนี้นะคะ ใครจะรับพิมพ์ได้เลย
นี่
คอปกแขนยาวมีค่ะพี่โปโลใช่ไหม มีค่ะพี่ลินทักบ้านฟ้าได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์จ้ะพี่ รอเรือ สี่เจ็ด แม่สอบนี้นะคะ พิมพ์ได้เลย
รอเรือสี่เจ็ด
กระสอบใหม่ วาย สามสองหนึ่ง ค่ะ กระสอบใหม่ วาย สามสองหนึ่ง ค่ะ กระสอบใหม่ วาย สามสองหนึ่ง อยากให้เห็นความสะอาดของผ้า
ผ้าใหม่
สวยอ่ะ เออ ผ้าเขาสวยมากเลยอ่ะ ใหม่อ่ะ เนี่ย ฮูดเพื่อเอาเอาขึ้นมาอีกนิดนึงให้ลูกค้าได้เห็นว่ามันเป็นฮูดอ่ะ เออ นั่นแหละ
นี่
นี่
ใหม่ สีสัน
เขาจะมีทั้งแบบสวมแล้วก็แบบซิปนะคะ พี่หาปนกันในกระสอบนะ ปนกัน มีทั้งสวมแล้วก็ซิปนะคะ แปดสิบกิโลแม่ แปดสิบโล โดยรวมผ้าดีนะ ผ้าหนามากเลย ผ้าสวย อืม แบรนด์เกาหลีก็ วิอาดิดาส แบรนด์เกาหลีก็จัดเต็ม แบรนด์ดังอะไรต่างๆก็มีออก
นี่ตัวใหญ่เลยนะ
โอ้ใหญ่มากอ่ะ อุ้ยดูฟอนต์ดิเธออุ้ยปากแบบสวยมาก โห ทำดู ปากสวยมากใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ พี่ดำกล่องแมสพี่ดำอ๋อ
นี่ทรง ทรงใหญ่ๆแบบนี้เขาใส่คลุมกัน
เออเน้นใส่คลุมนะ พี่อ๋อแมสไหม กระสอบนี้รอเรือสี่เจ็ดค่ะพี่ใครสนใจอยากจะรับนะ
เดี๋ยวไว้
พิมพ์ได้เลย ใครสนใจอยากจะรับนะคะ พิมพ์ได้เลย ส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่พิมพ์ วาย สามสองหนึ่งจ้ะ โอ้ย ดูดิ ลูกค้า
แยกไว้ก่อนนะ นี่อะไรนะจี
นั่นไงมาแล้ว ออกดีออกดีออกดี สวยมากเลยพี่ตัวเขาใหญ่โอ้ตัวเขาใหญ่ผ้าเขาหนา
ผ้าใหญ่ ผ้าหนานะ
เนี่ยดูดิ ตัวใหญ่ผ้าหนาพี่ แบรนด์ก็ดีด้วย อืม แบรนด์ดีด้วย
บอกด้วยดิกกี้
ว้ายดิกกี้แบรนด์เยอะ ทำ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  แบรนด์เยอะแบรนด์เยอะ
นี่ป้ายอยู่
ป้ายครบป้ายเต็มนะคะ รับกระสอบใหม่พิมพ์ วาย สามสองหนึ่งนะ รับกระสอบใหม่พิมพ์ วาย สามสองหนึ่งนะ
วายสามสองหนึ่งกระสอบใหม่ลูกค้า
อ่าเดี๋ยวเป็นสีเหลืองดีกว่า เห็นชัดไหมรับกระสอบใหม่พิมพ์ วาย สามสองหนึ่งนะคะ ส่วนใครจะรับรีวิวกระสอบนี้พิมพ์รอเรือสี่เจ็ดแม่ สวยสะอาดสภาพดีเลยจ้ะ
รอเรือสี่เจ็ด นี่อาดิดาส
โอ้ย
มีตรงแขนด้วย
เออ เต็มอ่ะ เต็มมากเลยอ่ะ ดูดิ ผ้าถือว่าสะอาดมากค่ะพี่ ผ้าถือว่าสะอาดมาก อืม
ใบใหญ่
สะอาดแล้วก็เน้นตัวใหญ่นะ เน้นตัวใหญ่ ปักฟอนต์สกรีนอะไรพวกนี้ไม่ต้องกลัวเลยพี่ เพราะว่าเราก็เปิดกันแบบ
นี่เหมือนอีกตัวอีกหนาๆเลยนะ
เยอะมากเลยอ่ะ อ๋อ มาอีกตัวนึงอ่ะ โอ
ใหญ่ด้วย
้ใหญ่ไม่พอ ผ้าดีมาก ผ้าดีมากเลยพี่
ผ้าหนาเลย
ใช่ รอเรือสี่เจ็ดนะคะลูกค้ารอเรือสี่เจ็ดเปิดเยอะมากแล้วพี่อันเนี้ย
เอ็กซ์
คืออันเนี้ยไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบว่ามาเปิดรีวิวนะอันนี้คือเหมือนเป็นการแบบว่าเปิดให้พี่ๆได้ชมได้เห็นกันอีกสักรอบหนึ่งนะ
นี่
ด้วยความที่แบบว่าเราเปิดบ่อยมากอ่ะอันเนี้ยเราเปิดบ่อยมาก
ดิสนีย์
เปิดบ่อยแล้วก็เปิดเยอะมากค่ะพี่ Uniqlo ค่ะ โอ้โห ลูกค้าดูนะคือทั้งปักทั้งฟอนต์ทั้งสกรีนเขาคือแบบว่ามีมาหมดนะนี่มาอีกตัวหนึ่งพี่ดำได้สามตัวเลย
สามสี่เลย
เออ มาอีกตัวหนึ่งอ่ะ สามตัวเลยจ้ะ นี่ สะอาดค่ะพี่สะอาดสะอาด ล็อตใหม่ๆหลังๆงาน วาย ซี ทำมาดีค่ะพี่ทำมาดีมาก โอ้ พี่อ่องสวยลูกค้าอันนี้คือปักด้วยนะ ปักด้วยนะ นี่ เป็นงานปักนะ เห็นไหม เออจัดไปเลยสอบนี้ใครอยากรับอ่ะจัดไปเลย จัดไปเลย ส่วนใครอยากจะรับกระสอบใหม่ก็ พิมพ์รหัสไว้ได้เลยพี่ใครอยากรับกระสอบใหม่นะพิมพ์รหัสได้เลยนั่นไงหูแต่ละตัวพี่ออกมานี่ โอเค สวยฉ่ำ ปักฟอนต์ทุกสิ่งสรรพสิ่งมีมาหมดเลย
ทูตุน
อืมตัวใหญ่มากอ่ะดูความสะอาดได้พี่แล้วที่สำคัญคือผ้าเขาน้อยมากเลยนะที่จะแบบว่าเป็นขุยหรือเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือผ้าค่อนข้างใหม่ค่ะพี่ ค่อนข้างใหม่ เนี่ยเห็นไหมคะ ขุยแทบจะไม่ต้องตัดเลยอ่ะค่อนข้างใหม่อ่ะ ไนกี้ลูกค้า
ไนกี้
เลิศเลิศเลิศ ฉ่ำมากแม่ สวยแบรนด์เยอะ อันนี้เป็นตู้ล่าสุดเลยนะคะที่เข้ามา โอ้ เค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  เฟสเฟ ลาคอสค่ะ ลาคอส โอ้โห Discovery Champion แต่ละตัวแม่จ๋า
แชมเปี้ยน
แบรนด์ดีงามมากเนี่ยดูดิ แล้วตัวคือใหญ่อะใหญ่มากอะใหญ่มากเลยอะดูดิ ใหญ่มาก
ของแยกมา
ใครอยากรับกระสอบนี้นะคะพิมพ์ได้เลยนะพิมพ์ได้เลยใครอยากรับสอบนี้พิมพ์ได้เลย เนี่ยดูความสะอาดได้เลยพี่ ดูความสะอาดได้ งานดีมากค่ะ โอ้ยพี่อ๋องส่งส่งบอกลูกค้าได้นะ สวยมากเลยนะ น่าดูดิ คืองานปักงานฟอนต์แบบดีมากค่ะพี่แทบจะไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องไปตัดขุยหรือไม่ต้องทำอะไรเยอะอะ ผ้าค่อนข้างใหม่ค่ะ ผ้าถือว่าค่อนข้างใหม่มากเลยเนี่ยดูดิ ไม่ต้องทำอะไรเยอะมากเลยค่ะ สวย ลูกค้าอยากรับกระสอบนี้พิมพ์ได้เลยนะคะพิมพ์ได้เลย
ใหญ่มาก
ใช่ใช่ตัวใหญ่แล้วก็สวยด้วย หลังๆ วาย ซี ทำมาค่อนข้างดี โดน complain ไปเยอะ หลังๆก็ทำมาสวยเลยอะงานอะนี่ดูดิมิซูโน่พี่แบงกีฬาอย่างเงี้ยดูดิ แบงกีฬามิซูโน่อย่างเงี้ยอาดิดาลูกค้าโคตรใหม่เลย ใหม่เกิน ใหม่มากอะ ใครอยากจะรับเร็วๆเลยนะสอบนี้นะ งานสวยจึ้งตั้งแต่อแดมแล้วอะ ตั้งแต่อแดมแล้วจอแดนโอ้โหแบรนด์ฉ่ำมาก อันนี้คือไม่ต้องถามแล้วแหละว่าแบรนด์ออกอะไรบ้างนะ ความสะอาดก็ไม่ต้องกลัวแล้วแหละเนี่ยดูดิ เนี่ย คือความสะอาดนี่คือแบบเออสะอาดจริง
มีกระจู
สะอาดจริง ส่วนแบรนด์นี่ก็ไม่ต้องไม่ต้อง คือไม่ต้องลุ้นอ่ะมันมีแน่นอนทุกกระสอบอ่ะ
แบรนด์เพียบ
เออแบรนด์เพียบอ่ะมีแน่นอนอ่ะทุกกระสอบเลยอ่ะ
นี่ถูกกระดุม
งานกระดุมค่ะ
อืม
ปักฟอนต์สกรีนก็มาหมดนะพี่นะมาหมดเลยนะเนี่ยดูดิ Made in Korea ค่ะ อ่ารีวิวกระสอบนี้รอเรือสี่เจ็ดค่ะแม่รอเรือสี่เจ็ดค่ะกระสอบใหม่ วาย สามสองหนึ่ง รีวิวสอบนี้รอเรือสี่เจ็ดค่ะแม่ค่ะ สวยมากแม่ ผ้าใหม่สะอาด
ตัวนี้ก็งานปักนะเนี่ย ปักหน้าปักหลัง
เดทคนอ้วนไม่มีอ่ะพี่
ฟิลล่า
อืม
อืม
ดีมากเลยอ่ะ งานดีมาก
โลโก้ปักนะลูกค้าเนี่ยปักหน้าปักหลังเลย
ฟิลล่อ งานปักด้วย เนี่ยอ่ะพี่อ๋องอันนี้ อันไหน เออ จำถ่ายรูปแบบว่าไว้ฝั่งนี้ก็ได้นี่เอาตรงนี้ เออ อ่ะมาต่อ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ แบรนด์เยอะความสะอาดจัดเต็มสวยขุยไม่ค่อยมีไม่ต้องทำอะไรเยอะมากพี่อันเนี้ย แทบจะไม่ต้องทำอะไรมาก Made in Korea ค่ะ
ดิกกี้
นี่ ให้แบรนด์ดีมากเลย ใครอยากรับกระสอบนี้นะคะ พิมพ์ได้เลยนะคะ รอเรือสี่เจ็ด New Balance โอ้โห แบรนด์เยอะ แบรนด์เยอะ แบรนด์เยอะ
ในแบรนด์ก็ปักไม่ปักก็สกรีนเลย
โอ้ มาเต็มอ่ะ มาเต็มมากเลยอ่ะ เดี๋ยวติดซิปแป๊บนึง นี่ New Balance ตัวเมื่อกี้นะ ติดซิปเสร็จแล้วผ้าใหม่ดีนะ งานเขาแบบว่าไม่ค่อยเปื้อนเลยพี่ ไม่ค่อยเปื้อน แล้วก็เนี่ย อะไรคือทุกอย่างอยู่ครบงานค่อนข้างใหม่ ถือว่าค่อนข้างใหม่เลยค่ะ เนี่ย มีทั้งซิป มีทั้งสวมนะคะ รวมกัน รวมกันเลย ใหม่จริงๆค่ะอันนี้ แล้วผ้ามันออกตัวใหญ่ด้วย
อยู่หน้าหลัง
อืม ผ้าออกตัวใหญ่
ใช่
เนี่ยดูดิ บางตัวก็ปักตรงแขนนะคะ ปักแขน จ้ะจ้ะ นี่ ปักแขนแบบนี้ ใครอยากรับกระสอบใหม่แจ้งได้เลยนะคะ พี่พิมพ์รหัส ซี เอฟ ได้เลยนะ วาย สามสองหนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นตู้ล่าสุดเลยค่ะที่เข้ามานะคะ ถือว่า เราเปิดรีวิวกันทุกตู้เลยก็ว่าได้นะคะ ที่ที่วายซี
ครับครับ
เข้านะคะ เนี่ยเปิดกันทุกตู้เลย
ผูแฮม
ภูแฮม อืม สวยอะ สวยมากเลย กระสอบฮาวาย สี่สิบห้า กิโลมีค่ะพี่ พี่ทักบ้านฟ้ามาได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะ อันนี้ของใครอ่ะพี่ดำ
ใครปีโก้สั่งไปเมื่อวานเจ็ดละ
อ๋อ
นิวบาลาน
New Balance
เดี๋ยวเราไปดูกระสอบป้ายที่สองกัน
ของสั่งเมื่อวานได้แล้วค่ะ สวยมากเลย ขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณครับ
ดีใจ ขาสั้น ผู้ชายเกรด เอ ไม่ค่อยมีมาเลยพี่ตอนนี้จะเป็นแบบรวมชายหญิงอะค่ะ เกาหลีตอนนี้จะชอบทำรวมชายหญิงค่ะ ถ้าเป็นขาสั้น เหมือนเขาแยกขาสั้นแล้วมันมันนานอะกว่ากว่าจะแบบ เหมือนกว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ย
วายสี่ สามสองหนึ่ง
อ่ะไป